คำเว้าของพ่อแม่นี้หนักเคิ่งธรณี ไผผู้ยำแยงนุบหากสิรุ่งเรืองเมือหน้า คำเว้าดังกล่าวนี้หมายถึง คำสั่งสอนของพ่อและแม่นั้น ล้วนแต่เป็นความจริง เพราะว่าพ่อและแม่เอาคำเว้าคำว่าดังกล่าวนี้จากประสบการณ์ ที่มาบอกมาเล่าให้สู่ลูกฟัง ได้ยินได้ฟัง ได้ไต่ตาม ได้เอาคำดังกล่าวนี้มาแนะนำตักเตือน ให้ลูกมีสติ เปรียบเหมือนยกเอาโลกทั้งโลก หลายๆอย่าง ที่พ่อและแม่ได้มีประสบการณ์ได้พบได้พ้อ จึงได้เอาคำดังกล่าวนี้มาชี้ทางออกมาบอกทางไป ให้ลูกไต่ตามพ่อและแม่สั่งสอนเพราะด้วยความหวังดี ให้ลูกนั้นเฮ็ดตนให้เหมาะสม สามารถเรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อนำไปดำรงชีวิตสู้กับปัญหา และอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในชีวิต